ผมเป็น มาจากครอบครัวที่ ครอบครัวจิราธิวัฒน์ เซ็นทรัลเหมือนแบบว่า เหมือนอีตั้งแต่เห็นผมแล้ว ตั้งแต่เกิดมา ผมเหมือนโดนฝังชิปไว้ ว่า เราต้องทำให้ครอบครัว เราต้องทำให้ครอบครัวไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราต้องทำให้ครอบครัว มันเหมือนมันเป็นอย่างนั้นมาตลอด
พอจะบอกได้ไหมคะว่าคุณสุทธิเกียรติพูดว่ายังไงบ้าง ตอนนี้งานของคุณป๊อกหลักๆก็คือทำเพลงใช่ไหมคะ แล้วก็ทำช่อง
ทำเพลงทำช่องแล้วก็ทำ production ด้วย หลังๆเนี่ยผมเริ่มทำโปรเจกต์ที่เป็น collaboration มากขึ้น ก็มีทำเสื้อผ้าครับ
ทำเสื้อผ้าด้วย
ทำเสื้อผ้าอย่างล่าสุดทำไป2 collection ละทำกับแบรนด์ไทย
ค่ะ
ชื่อ Hoem ก็เป็น street ที่เป็น limited edition มันก็จะมีแบบว่าออก collection มาถึง 5-6 ชิ้นแค่นั้นแต่ สินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยจะผลิตออกมาแค่ สมมติ60ชิ้น100ชิ้น แล้วก็หมดแหละ
แต่มีที่แบบว่าเรา จริงจังหรือชอบกับมันจริงๆนี่คือถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นงานเพลงหรือเปล่าที่เป็นสิ่งที่คุณป๊อก ชอบทำและใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ตั้งแต่เด็กถ้าตั้งแต่เด็กเนาะถ้าตั้งแต่เด็กก็คงเป็นเพลง แต่จริงๆอยากจะบอกว่า ทุกอย่างเลยที่ผมทำณตอนนี้เป็นอะไรที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าสุดท้ายแล้ววันนี้มันจะกลายเป็นอาชีพของผมตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยผมเด็กเนี่ยครับ ผมทำสนุกสนุกเลย โดยที่ ไม่กล้าที่จะปล่อยออกมาด้วยซ้ำ
เพราะอะไรคะตอนนั้นไม่มีความมั่นใจหรือ
คือตอนนั้นเนี่ยด้วย perception หรือหลายๆอย่างมันทำให้เราคิดว่า ถ้าเกิด คนที่เขาจะเป็นเหมือนศิลปินจริงจัง มันต้องมีคนที่ เหมือนเป็น professional จริงๆหรือทีมงานจริงๆที่เขาหรือค่ายเพลงจริงๆที่เขา
ค่ะ
คือแต่ก่อนมันก็ไม่เหมือนตอนนี้ครับเดี๋ยวนี้ใครจะทำก็ได้หมดเลย แต่ก่อนมันก็แบบ มันเหมือนสโคปให้ผมแบบว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็ด้วยเบสของเราจริงๆผมก็เป็นคนขี้อาย ในระดับหนึ่งเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ ผมไม่มั่นใจแล้วผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ผมทำเล่นๆมันจะมีคนโอเคเหรอมันจะมี คนชอบเหรอ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องเอามาให้คนอื่นฟังแต่ก่อนทำก็คือมีแค่เพื่อนเท่านั้นที่ได้ยินอย่างที่บอกครับทุกอย่างเลยมันเหมือนโชคชะตา
ค่ะ
มันพาไปนะครับ สมัยนั้นเนี่ยถ้าให้พูดตรงๆเลยคือ ผมเดินไปไหนผมรู้สึกนะคนเหมือนแบบรังเกียจ
หรอ
พวกศิลปะที่ผมมีอยู่บนร่างกายนะครับด้วยสายตาด้วยอะไรที่เขามองแล้วบางทีก็เห็นแบบชัดเจนบางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าเขารู้หรือเปล่าว่าผมอยู่ใกล้ขนาดนั้นหรือผมเห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่สมมุติเดินเดินมาเขาก็สะกิดเงี้ย เหมือนผมเป็นคนไม่ดีหรืออะไรแบบนี้ผมก็เหมือนเขากลัวเขาไม่อยากอยู่ใกล้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะ express ให้คนเนี่ยได้เข้าใจในมุมมองของพวกเราบ้างพวกเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ ในสิ่งที่เขาคิด เราอยากที่จะให้เขาเข้าใจว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือข้างใน ของคนคนนั้นไม่ใช่ข้างนอกก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งเพลงนั้นชื่อ Tat It Up ครับตอนนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในระดับหนึ่งผมก็เลยคิดว่าผมจะเอาศิลปินรุ่นใหม่ ที่เป็นเพื่อนๆน้องๆผมที่อยู่ด้วยกัน ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ชอบในสิ่งนี้เหมือนกันมาทำด้วยกันเป็นเวอร์ชันที่ 2ก็เลยมีในเพลงนี้มี
ครั้งหนึ่ง
Fix มี TJ มี J1 Mil มีจีนจิ๊กซอมีนีโน่แล้วก็มีผมก็6คนครับเดี๋ยวจะมีเพลงชื่อ Eyes on Me เป็นเพลงเรียกได้ว่าเป็น international single แรกในชีวิตของผมเลย ภาษาอังกฤษ 90% ของเพลง อาจจะมีไทยสลับนิดหน่อยอันนี้ก็จะได้ โต้งเซาไซด์แล้วก็มารีน่า น้องภรรยาผมมาลองด้วยครับ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ ครอบครัวคนจีนอย่างนี้แล้วกันเป็นกงสี ตั้งแต่เกิดมา ผมเหมือนโดนฝังชิปไว้ ว่า เราต้องทำให้ครอบครัว เราต้องทำให้ครอบครัวไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราต้องทำให้ครอบครัว มันเหมือนมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดแต่มันเริ่มมันมีจุดที่แบบเปลี่ยนบ้างตอนที่ผมไปเรียนที่อเมริกาผมได้รับ ความเปิดได้รับ ความคิดได้รับอิสระได้รับอะไรจากฝั่งนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ลึกๆเราก็รู้แล้วสุดท้ายเราก็ต้องทำให้ครอบครัวแต่มันมีวันหนึ่ง ตรงที่เราต้องไป เขาเรียกว่าเหมือนเป็นจุดที่เราต้องเลือกแล้วว่าเราอยากที่จะไปเรียนอะไรที่มหาลัย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเราต้องกลับทำที่บ้านเพราะฉะนั้นผมก็ต้องถามที่บ้านก่อนถามคุณพ่อก่อนว่า อยากจะให้เรียนอะไร
อืม
เหมือนเป็นการยืนยันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยคุณพ่อก็บอกว่าเรียนอะไรก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือน เป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ผมก็ไม่ได้ต้องโดนแบบ fix 100% ขนาดนั้นก็มีจุดที่ทางบ้านให้อิสระเรา เหมือนกัน
แล้วอย่างธุรกิจโรงแรม คิดว่าคุณป๊อก
จะทำไหม
จะทำไหม
ก็จริงๆแล้วผมไปทำอยู่ที่ Bangkok Post เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อก็เป็นนักวางแผนครับ ก็ลูกคนนี้ไปอยู่ที่นั่นลูกคนนี้ไปอยู่ที่นี่ลูกคนนี้ไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมีครบหมดแล้ว ผมก็เลยไปอยู่ที่ Bangkok Post แต่มันเกิดจุดเปลี่ยนแปลงตอนที่ผมยังทำงานให้กับคุณพ่ออยู่แล้วผมก็ยังทำทุกอย่างอย่างอื่นเนี่ยเป็น hobby ไปด้วย คู่กันโดยที่ไม่ได้คิดว่า hobby จะกลายเป็นงานจริงๆของเรา ทำมาแบบ ไม่หยุดอะครับทำไปเรื่อยๆเพราะเราสนุกมีความสุขกับตรงนั้นไง สุดท้ายมันกลายเป็นงานจริงๆแล้วก็ เราก็ต้องคุยกับที่บ้านแหละว่าเฮ้ยตอนนี้มันถึงขนาดนี้แล้ว ก็ใช้เวลาไฟท์กันอยู่ เป็นตั้งแต่ประมาณ3 ปีได้ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าคุณสุทธิเกียรติพูดว่ายังไงบ้าง
ไม่พูดเลยครับ
ไม่พูดเลย
ก็ ก็คือเหมือนเข้าโอ้ออกไอ้โหเลยอย่างนั้น มันก็เลยใช้เวลามา <laughs> นานพอสมควรเหมือนกันกว่าจะสรุปกันได้สุดท้ายผมก็เลยไปหาผู้ใหญ่ ที่สนิทกับคุณพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษา ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขนาดนี้แล้วซึ่ง ทุกๆคน ก็เห็นบ้างแหละก็รู้แหละว่าผมทำอะไรนอกเวลาของผมอยู่ ไม่มีใครเคยสนับสนุนผมเลย เพราะว่าเราต้องมาทำที่บ้านเพราะฉะนั้นเขาไม่อะไรทั้งสิ้น แต่เขาไม่ ขัดขวางอย่างนี้แล้วกันอย่างน้อยคือเขาไม่ขัดขวางแต่เขาไม่ยุ่งเลย
คำว่าไม่สนับสนุนของคุณป๊อกเนี่ยคือหมายถึงว่า แม้แต่เรื่องการ support เรื่องการเงินอะไรก็ไม่เลยอะค่ะ
ไม่เลย
ไม่มีเลยค่ะ คือถ้ามองภาพภายนอกอะทุกคนจะเข้าใจว่า โอเคแหละเป็นทายาท ตระกูลจิราธิวัฒน์ยังไง ก็สบายอะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ครับผมถ้าผมเป็นคนอื่นผมก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ ไม่มีใครเข้าใจว่าลึกๆแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไง ถ้าให้พูดตรงๆเลยก็คือที่ทางบ้านไม่ support เพราะว่าผมต้องกลับมาทำที่บ้าน ถ้า support แล้วไปด้วยดีอ่ะแปลว่าจุดประสงค์จริงๆแล้วที่ต้องการให้ทำที่บ้าน มันจะไปอยู่ไหนล่ะ ถูกไหมครับเขาก็เลยไม่อะไรเลยทั้งสิ้นบวกกับการที่ผมไม่กล้าด้วยมั้งครับที่ จะไปขอ หรือ ไปพูดอะไรแบบนั้นเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้ทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ยังแอบทำของเราไปเรื่อยๆผมไม่มีหน้ากล้าที่จะ ไปขอตรงนั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมว่า ผม ยิ่งกว่าศูนย์ดีกว่าครับถ้าให้พูดตรงๆยกตัวอย่างอย่างเช่น ในด้าน support ของครอบครัวสำหรับผมครอบครัวคือที่หนึ่งนะ ครอบครัวคือทุกอย่าง แต่ครอบครัวไม่ได้อยากให้เราทำในสิ่งนี้สิ่งที่เรารัก มันก็เหมือนมันไม่มีอะไรมาเติมเต็มให้กับผมส่วนนั้นแล้ว ในส่วนที่ ตอนหลังที่ผลงานผมหลายๆอย่างมันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันมันก็จะมีคนที่ ไม่เอาผมตั้งแต่ต้นเรียกว่าไม่เอาตั้งแต่ต้นดีกว่า
เพราะอะไร
เพราะว่าผมเป็นลูกเซ็นทรัล
คือเขาอาจจะมองว่า จะของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ผมว่ามีโห น่าจะมี ร้อยล้านเหตุผล <laughs> เยอะแยะมากมายอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลด้วยก็ได้แต่ด้วยความที่ผมเป็น
ค่ะค่ะ
มาจากครอบครัวที่ ครอบครัวจิราธิวัฒน์ เซ็นทรัลเหมือนแบบว่า เหมือนอีตั้งแต่เห็นผมแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกัน จริง เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไรครอบครัวของเราก็ไม่ได้แบบว่าสนับสนุน พอเราปล่อยไปก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมนี่อาจจะแบบต่ำกว่าศูนย์นะครับจะเรียกว่า แต่ละคนก็มีทางเดินที่ยากลำบากของแต่ละคนเนาะ มันแค่เส้นทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ในแบบของผมหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเช่นกัน
ค่ะ
มันมีแต่ละเส้นทางของแต่ละคนมันมีความยากความลำบากที่แตกต่างกันบางทีหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงเส้นทางของเรา เราคิดว่าเส้นทางของเรามันสวยหรูมันเรียบง่ายมันโอเคไปหมดซะทุกอย่างจริงๆแล้ว ผมอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปแล้วก็ ความยากง่ายในการใช้ชีวิตของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันเลย ถ้าเกิด เราไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นกับเขาเราก็จะไม่เข้าใจว่า เขาต้องผ่านหรือเจออะไรมาบ้าง
ค่ะ
ผมก็ยังโชคดี ที่ เขาไม่ห้าม เขาไม่ขัดขวางหรือเขาไม่กีดกันอะไรผมเลยอ่ะ
อืม เขายังปล่อย
เขาไม่สนับสนุนแต่เขาไม่ขัดผม
เรื่องนี้เคยย้อนไปคุยกับคุณพ่อไหมคะว่าทำไมวันนั้นถึงเฉยชา กับเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคุณพ่อมองไว้ว่าสิ่งที่คุณพ่อคิดว่าสำหรับอนาคตผมมันคือสิ่งที่ดีซึ่งมันก็คือสิ่งที่ดีจริงๆคุณพ่อไม่เคย ชมหรือไม่เคยแสดงให้ผมเห็นนะว่าภูมิใจในสิ่งที่ผมทำ เลยแต่ผมรู้ว่าภูมิใจแน่ คำนั้นคงลบออกไปไม่ได้เพราะว่าผมเกิดมาเป็นแบบนั้น
ออกไปไม่ได้
แต่สิ่งที่ผมเป็นจริงๆเลยก็คือ ผมก็เป็นคนคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตปกติเหมือนกับทุกๆคน แล้วก็ ทำตามเหมือนทำตามความฝันทำตามสิ่งที่เราชอบจริงๆ อันนี้อาจจะเป็น อย่างหนึ่งที่ผมกล้าพูดเพราะว่ามันผ่านมาหลายปีมากจนผมก็ได้ทำให้เห็นในระดับหนึ่งนะครับว่าผมตามฝันผมจริงๆแล้วผม ก็ยังทำมันอยู่ ผมก็ คือคนตามฝันคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนปกติ ผมมี documentary ครับผมก็เป็น documentary เกี่ยวกับชีวิตของผมเนี่ยแหละสำหรับคนที่ อยากจะทราบถึงสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นนะครับว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นมายังไง ในมุมของผมเองในมุมของไม่ว่าจะเป็นของคุณพ่อด้วย
ค่ะ
คุณพ่อก็จะมาอยู่ใน documentary นี้ด้วยนะครับ มีคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็มีภรรยาผมด้วย ก็จะมีหลากหลายมุมมองแล้วก็เรื่องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับ และอาจจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น